อาแจ็กซ์เดินหน้าปิดดีลวิเตสลาฟ ยารอด มือเก่าอนาคตไกลจากลิเวอร์พูล เสริมแกร่งแนวรับลุยฤดูกาลใหม่ ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ยังคงคึกคัก ล่าสุดมีรายงานว่าอาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัม สโมสรยักษ์ใหญ่แห่ง Eredivisie เนเธอร์แลนด์กำลังเดินหน้าเจรจาเพื่อคว้าตัววิเตสลาฟ ยารอดผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย 23 ปีของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมในรูปแบบการยืมตัว 1 ฤดูกาล ซึ่งคาดว่าดีลนี้มีโอกาสปิดจบเร็วๆนี้ ยารอดกับเส้นทางที่ยังไม่ถึงฝั่งฝันในถิ่นแอนฟิลด์วิเตสลาฟ ยารอดผู้รักษาประตูทีมชาติสาธารณรัฐเช็ก รุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี ถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2020 และได้รับการจับตามองว่าเป็นหนึ่งในนายทวารดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงของสโมสรทว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมายารอด กลับต้องใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในบทบาทตัวสำรอง และได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาเพียง 2 นัดในทีมชุดใหญ่ ซึ่งไม่เพียงพอสำหรับการเติบโตในระดับสูง สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดมากขึ้นในฤดูกาลใหม่นี้ เมื่อลิเวอร์พูลเสริมผู้รักษาประตูถึง 2 ราย ได้แก่จอร์จี้ มามาดาชวิลี่ มือหนึ่งทีมชาติจอร์เจีย ที่หมดสัญญายืมตัวจากบาเลนเซีย และถูกดึงเข้ามาร่วมทีมแบบถาวรอดัมเปชซี นายด่านดาวรุ่งชาวฮังการี จากปุตกัดอะคาเดเมีย ที่ถูกวางเป็นอนาคตของตำแหน่งนี้ในระยะยาว การมาถึงของทั้งสองรายนี้ ยิ่งทำให้โอกาสของยารอด ในถิ่นแอนฟิลด์หายไปแทบหมดสิ้น การย้ายทีมจึงกลายเป็นทางเลือกเดียว หากเขาต้องการโอกาสในการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่อง อาแจ็กยื่นมือเปิดประตูแห่งโอกาสใหม่ สโมสรอาแจ็กเล็งเห็นคุณค่าในตัวของยารอชา และเริ่มเจรจากับลิเวอร์พูลเพื่อขอยืมตัวเขามาใช้งานในฤดูกาลหน้า โดยมีเป้าหมายให้มาเป็นหนึ่งในกำลังหลักของแนวรับทีม ซึ่งอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องหลังฤดูกาลที่ผ่านมาผลงานไม่สม่ำเสมอ ความน่าสนใจคือการเจรจาครั้งนี้มีปัจจัยสำคัญคือชื่อของ John Heitinga อดีตกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ที่เคยเป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชของลิเวอร์พูลและปัจจุบันเพิ่งเข้ารับตำแหน่ง หัวหน้าโค้ชของอาแจ็กซ์ไฮติงก้าเป็นผู้ที่รู้จักระบบการฝึกซ้อมของลิเวอร์พูลเป็นอย่างดี รวมถึงทราบดีถึงศักยภาพของยารอด จึงกลายเป็นหนึ่งในผู้ผลักดันดีลนี้โดยตรง ความสัมพันธ์เชิงลึกนี้ทำให้การเจรจามีความคืบหน้าอย่างรวดเร็ว และดูมีแนวโน้มว่าทั้งสองสโมสรจะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ในเร็วๆนี้ ไม่ใช่แค่ทีมเดียวยารอดเป็นที่ต้องการของหลายสโมสร อย่างไรก็ตาม อาแจ็กซ์ไม่ใช่สโมสรเดียวที่ต้องการตัวมือเก่ารายนี้ รายงานระบุว่ามีหลายทีมจากเยอรมนีออสเตรีย และเบลเยียมที่แสดงความสนใจดึงยารอดไปเสริมทัพแบบยืมตัวเช่นกัน โดยมองว่าเป็นนายประตูที่มีพื้นฐานดีเยี่ยม และยังมีอายุที่สามารถพัฒนาได้อีกมาก แม้ว่าอาแจ็กซ์จะดูเป็นตัวเต็งในเวลานี้ด้วยความพร้อมของทีมและบทบาทที่ชัดเจน แต่การตัดสินใจสุดท้ายยังขึ้นอยู่กับนักเตะว่าจะเลือกเส้นทางใด เพราะนี่อาจเป็นฤดูกาลที่มีความสำคัญต่ออนาคตของเขามากที่สุดในชีวิตค้าแข้งจนถึงตอนนี้ บทสรุปโอกาสครั้งใหม่ของผู้รักษาประตูที่เคยถูกลืม หากดีลนี้ลุล่วง ยารอชจะได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองในหนึ่งในลีกที่ขึ้นชื่อเรื่องการพัฒนาเยาวชน และมอบโอกาสแก่ผู้เล่นดาวรุ่งอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับที่หลายตำนานของอาแจ็กซ์เคยเติบโตจากจุดนี้ก่อนก้าวขึ้นสู่ระดับโลก การย้ายแบบยืมตัวในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสโมสรเท่านั้น แต่คือการเดินทางครั้งสำคัญของนายด่านวัย 23 ปีที่ต้องการปลุกศักยภาพในตัวเองให้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง และใครจะรู้ หากเขาทำผลงานได้ดีในอัมสเตอร์ดัม บางทีเส้นทางที่เคยถูกบดบังในลิเวอร์พูลอาจเปิดกว้างอีกครั้งในอนาคต